ครกให้ดูเลร่อยปะอะไข่นเี้ยหคุณลรากินให้หน่อยขอรองคุณลอากินให้ดูคำหนึ่งนะขอรนเดี๋ยวจัดซ้เ่อด่ก่อนอยากเห็นเร็วๆครับได้แล้วแล้วแล้วนุขนาดนี้เอุ้ย ตัวนี้อยากได้เหรออยากได้อยตัวนี้ผมเลี้ยงเองครับต้องเป็นอันที่ตัวคุณที่ชอบแน่เลยได้ได้สีได้สีได้สีพโอ้ยเก็บได้ไรตั้อยากได้ไรอยากได้สีไรอยากได้สีอะไรอยากได้สีอะไรอะสีเหลืองอยากได้สีเหลืองเหลืองมากเหลืองมากผ่านมั้ยผ่านมั้ยได้ไหมนะสีเหลืองไหมนะ เดืองมาล้อยิ้มรอเลย่าอ้ยทำไมแม่ไรอแคแ่ดีกว่ารู้จักเขาได้เลยทุกคนว้าวอยงยออยากขอยได้ตัวที่รู้จักกัอนะน่ารดีเฮ้ยิงจิงก้ เลี้ยงมาเลี้ยงมาคือใช่และอันนี้คือของหวานสำหรับผมให้น้องจะหลั่งอ้าวันจะเจาอันนี้จะหลจะเลี้ยงฉันคืนไม่ได้หรอกนี่อันนี้นนีอันนี้อันนี้ใครอันนี้ขอใครอันนี้ของฉันนี่หลั่งหรอแต่คิดตีต่อไปแ้ว่าแบรน์หนิีอ้้กดแล้วแม่เราถ้ใช่ล่ะพี่ยุ้ยรีู่้สึกอันนี้ดีอ้ย แม่สีอะไรดีดูด้วยค่ะแม่สีเปแดงเหลือเป็นเงินที่ดูตัวอะไรอ่ะตัวนี้ดูค่ะเออเดินเดเฮ้ยตัวอะไรอ่ะไม่ใช่ตัวเดิมเชียวโอ้ยยิงขลุ่ยเพื่อไงมันดีอย่างเง้ยดีแล้วเลยดีดีได้คำว่าเออดีน่ารักสบาตายชอบอุ้ยชอบชอบมากน่ารักมากแต่พูดแล้วดีจบไม่ได้เอาวันนี้